งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส
นางสาวถวิล โพไซ เกิดวันที่ สาม เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี ห้า เดือน ประวัติครอบครัว บิดานายสำอางโพไซ มารดานางเทวีโพไซ เป็นบุตรคนที่หนึ่งจากจำนวนบุตร สาม คน ประวัติการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต เอกสังคมศึกษาจากวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เริ่มรับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งครูระดับสอง โรงเรียนชุมชนบ้านท่าเสา ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ระดับคศสาม โรงเรียนวัดบัวสุวรรณประดิษฐ์ ตำบลละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี หก เดือน ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน หนึ่งแสนครูดี หน่วยงานคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปราชญ์แห่งครู ครูแห่งแผ่นดิน หน่วยงานหนังสือพิมพ์สื่อสารธุรกิจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนางประภัยบุตรโพ เกิดวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี สอง เดือน ประวัติครอบครัว บิดานายม้วนมาเสมอ มารดานางมณีมาเสมอ เป็นบุตรคนที่ห้าจากจำนวนบุตร ห้า คน คู่สมรส ร้อยตำรวจเอกอาคมบุตรโพ มีบุตรร่วมกัน หนึ่ง คน ประวัติการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มรับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูระดับสาม โรงเรียนบ้านโคกกวด ตำบลนางแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ระดับคศสาม โรงเรียนวัดบัวสุวรรณประดิษฐ์ ตำบลละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน หนึ่งแสนครูดี หน่วยงานคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปราชญ์แห่งครู ครูแห่งแผ่นดิน หน่วยงาน หนังสือพิมพ์สื่อสารธุรกิจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คติประจำใจในการทำงาน ครูอาจไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพได้ดีเพราะครู นางสุรางแสงใน เกิดวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี แปด เดือน ประวัติครอบครัว บิดานายแบนกองเพิ่มพูน มารดานางทองหยิบกองเพิ่มพูน เป็นบุตรคนที่สาม จากจำนวนบุตร สาม คน คู่สมรส พันจ่าอากาศเอก อเนกแสงใน มีบุตรธิดาร่วมกัน สองคน ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เริ่มรับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนวัดลาดปุณณาราม ตำบลสิงหนาถ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูระดับคศสอง โรงเรียนวัดบัวสุวรรณประดิษฐ์ ตำบลละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน หนึ่งแสนครูดี หน่วยงาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คติประจำใจในการทำงาน ชีวิตนี้เพื่อลูกศิษย์และครอบครัว
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต เพียงดาวพบโค จรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์